อันยองชาว controller ทุกคน แค่ intro เปิดตัวนี่ก็น่าตื่นเต้นน่าสนใจแล้ว เดี๋ยวเรามา unboxing กันว่าของในกล่องได้อะไรบ้าง แน่นอนว่าต้องมีตัว Nimbus Cloud Controller เปิดมาปุ๊บเจอปั๊บแบบนี้ ของด้านในอื่นๆนะคะ ก็จะมีตัว Rubber Kit ให้มา สอง คู่ สายชาร์จ ยู เอส บี C to C เป็นสายเส้นเล็กๆ เอาไว้ชาร์จแบตเท่านั้น แล้วก็มีใบคู่มือแนะนำการใช้งาน ตอนนี้ที่ทาง Steelseries เปิดวางจำหน่ายโดย Nimbus Cloud จะมีแค่สีดำอย่างเดียว แล้วยังมีรุ่นพี่น้องของเขาที่เป็นตัว Nimbus Plus เป็นจอยทรง Xbox ตามปกติแต่จะเพิ่ม grip จับมือถือที่ถอดเข้าถอดออกได้ แต่เชื่อเหอะว่า Nimbus Cloud มันมีความพิเศษมากกว่า คือเป็นได้ทั้งจอยทรง Xbox ตามปกติ และเป็น Mobile Controller ทำให้การใช้งานของรุ่นนี้มีความหลากหลายแนวมากกว่านั่นเองเท่าที่เฟซศึกษาข้อมูลตัวนี้มาเหมือนเขาจะเน้นออกแบบให้ใช้งานกับอุปกรณ์ Apple ได้ดี แต่ว่าสาย Android ก็ยังสามารถใช้งานได้นะคะ แล้วก็แนวทางการใช้งานจะเป็นสไตล์ casual ทั่วๆไปไม่ได้เชิงเล่นเกมโหดหนักมาก อีกทั้ง feeling การเล่นเกมก็ยังสามารถสลับใช้งานระหว่างอุปกรณ์คอม iPad จนไปถึงมือถือแล้วก็ถือแบบ handheld ได้เลย รูปทรงของตัวจอยหากเทียบกับตัว Xbox Controller แล้วจะมีไซส์ที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย และน้ำหนักเบากว่าประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม ตอนถือเล่นแบบ controller ทั่วไปรวมไปถึง handheld ก็ไม่ได้ติดปัญหาว่ามันหนักเกิน แต่ที่รู้สึกได้ในการใช้งานช่วงแรกคือมันลื่น ตัวจอยเขาไม่ได้ทำรอยขรุขระใดๆมาให้เลยนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ว่าผิวสัมผัสเขาจะมีความสักๆเล็กน้อยสำหรับบางคนก็อาจจะชอบและบางคนก็อาจจะไม่ชอบได้ มาดูการใช้งานในรูปแบบ Mobile Controller กันบ้าง อันนี้เราสามารถยืดออกได้ทันที รองรับมือถือที่มีความยาวสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า มิล หรือเทียบเป็นหน้าจอขนาด หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว ส่วนความหนาเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า มิล ถ้าเทียบง่ายๆในตระกูล iPhone รองรับถึง iPhone Pro Max ส่วนสายมือถือ Android ลองไปเช็คกันดูนะคะ เพราะสมัยนี้หน้าจอใหญ่มาก แต่ว่าความบางเครื่องอ่ะ อันนี้พอได้อยู่ แล้วก็ภายในกล่องอย่างที่ FreshZ บอกไปว่าเขามีแถมยางมาให้ทั้งหมด สอง คู่ เอาไว้สวมขอบมือถือทั้งขอบด้านบนและด้านล่างเพื่อกันรอย และก็พอดีกับการใช้งานของตัว controller ซึ่งคู่ยางนี้ก็ออกแบบมาให้ใช้งานกับมือถือ iPhone อย่างคู่ เอ หนึ่ง เอ สอง ใช้งานกับ iPhone สิบหก และ สิบหก Plus แบบไม่ใส่เคส อย่างคู่ บี หนึ่ง บี สอง ใช้กับ iPhone สิบหก Pro และ Pro Max แบบไม่ใส่เคส ส่วน iPhone สิบห้า iPhone สิบหก ทั่วไปแบบใส่เคสเนี่ยก็คือใส่ได้เลยทันทีโดยไม่ต้องใช้ยางนี้ และหากใครที่ใช้มือถือ Android อันนี้แนะนำว่าต้องลองหาในงาน Commart แล้วก็ test ใช้งานดูนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้เหมือนออกแบบมาเพื่อ Apple มากๆ หน้าเว็บไซต์เขามีเขียนไว้เลยว่ารองรับถึง iPhone หก อ่ะทุกคน เพิ่มเติมถ้าเกิดใครจะเอาไปใช้งานกับ iPhone สิบเจ็ด ตัว iPhone สิบเจ็ด ธรรมดาสามารถใช้งานได้ แต่พอเป็นรุ่น Pro รุ่น Pro Max ที่มีการเปลี่ยนโมดูลกล้องด้านหลังใหม่ ถามว่ามันใช้งานได้ไหมในรุ่น Pro คือเฟซลองแล้วอ่ะมันก็ใช้ได้ แต่มันจะแบบดันดันฟิล์มหน้าจอนิดนึง ตอนใส่ใช้งานในช่วงแรกมันจะมีความงงงมึนๆยากนิดหน่อย แนะนำว่าเราควรจะเริ่มจากบริเวณโซนกล้องก่อน สอดเข้าไปเพื่อดันให้สุด จากนั้นทำการเล็ง position เพื่อจะเสียบ Type C ที่ตัว controller เข้ากับมือถือ หรือจังหวะถอดออกเฟซก็แนะนำว่าให้ดึงขยายบริเวณที่เป็นพอร์ต Type C ตรงนี้เอา แล้วค่อยถอดมือถือออกมา เพราะหากเรางัดไปมาบางทีตัวพอร์ต Type C นี้อาจจะหักคามือถือได้ ควรระวังมากๆ ถัดมาเรื่องของปุ่ม ตัวนี้ joystick และ trigger ใช้เป็น Hall Effect Sensor ไป test Error มาอยู่ประมาณ สิบเอ็ด จนถึง แปดเปอร์เซ็นต์ถามว่าเยอะไหมก็เยอะอยู่ ก็เลยแนะนำตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะ เพราะว่าฟีเจอร์การใช้งานก็ได้ทั้งแบบ handheld แล้วก็เป็นแบบทรงทั่วไป แล้วก็ปุ่ม trigger เนี่ยแน่นอนเป็น Hall Effect สามารถจะไล่หนักเบาได้ เหมาะกับสายเล่นเกม Racing นั่นเอง ปุ่ม A B X Y ก็วางมาเหมือนสไตล์ Xbox Feeling กดค่อนข้าง firm มีเสียง clicky แต่มันไม่ได้ clicky แบบลั่นน่ารำคาญมากนะคะ อันนี้พึงพอใจอยู่ ปุ่ม D-pad ที่ให้มาจะเป็นแบบสี่ทิศทาง กดลงไปแล้วมีเสียง clicky เช่นเดียวกัน ตอน control จะมีความหลวมๆเล็กน้อย มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อสังเกตนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าควบคุมทิศทางยาก แต่อีกมุมนึงก็สามารถจะเลื่อนเปลี่ยนทิศทางได้ flow มากกว่า ก็อันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนตัวเลย ปุ่ม แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง อันนี้ก็มีเสียง clicky เหมือนกันนะ แล้วก็บริเวณด้านหลังมีปุ่ม macro มาให้ สอง ปุ่มเป็นแบบ paddle ยังไงลองฟัง sound test กันค่ะ ว่าจะดังมากน้อยแค่ไหน หลังจากฟัง Sound Test กันไปแล้วค่ะ มาดูเรื่องของโหมดการเชื่อมต่อของรุ่นนี้รองรับอยู่ สอง แบบหลักๆ หนึ่ง แบบเสียบ Type C เข้ากับมือถือ และ สอง เป็น Bluetooth วี ห้าจุดสาม โดยแต่ละโหมดก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันออกไป หากจะใช้งานกับ พี ซี iPad ที วี Android หรืออุปกรณ์อื่นๆที่ไม่สามารถจะใช้ในรูปแบบ Mobile Controller ได้ การใช้งาน Bluetooth จะสะดวกมากกว่า แล้วการเชื่อมต่อก็ไม่ยากเลยค่ะ ที่ตัวจอยเขาจะมีปุ่ม Bluetooth กดค้างไว้ประมาณ สาม วิ จะมีไฟสถานะขึ้น แล้วก็เข้าไปกดเชื่อมต่อที่อุปกรณ์ได้เลยง่ายมาก ส่วน Mobile Controller แค่เราเสียบมือถือเข้าไปก็สามารถใช้งานได้ทันที โดยอันนี้ที่ใช้งานกับมือถือก็จะไม่ได้มีแอปหรือโปรแกรมปรับแต่งใดๆ แล้วก็เกมส่วนใหญ่ที่ FreshZ Test มาก็จะเป็นเกมบน Apple Store สาย iOS สามารถใช้เล่นได้ชิลๆ ซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้ macro อะไรมากอยู่แล้ว ตัวแบตเตอรี่ที่ใส่มาให้อยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์เราสามารถจะใช้งานไปด้วยและเสียบชาร์จไปด้วยพร้อมกันได้ ส่วนข้อควรรู้แม้ว่าเขาจะให้พอร์ต Type C มา แต่อันนี้จะรองรับแค่ชาร์จแบตเท่านั้น ไม่สามารถจะใช้งานแบบเสียบสายต่อเข้าคอมอะไรได้ และจากที่เฟซลองใช้งานมานะ เหมือนรุ่นเนี้ยจะไม่ได้รองรับ X Input ทำให้ไม่สามารถใช้กับเกม พี ซี ได้ทุกเกมขนาดนั้น อย่างที่บอกว่าเหมือนเขาอะออกแบบมาเพื่อ iPhone เป็นหลักเลย โดยสรุปแล้วจอยตัวนี้ก็เป็นจอย controller ที่สามารถจะใช้แบบ two in one ทั้งแบบธรรมดาและ Mobile Controller เหมาะคนที่เน้นใช้งานกับอุปกรณ์ Apple ซะเยอะ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรมาก เสียบแล้วใช้งานได้ทันที หรือเน้นต่อใช้งานแบบง่ายๆ อันนี้จะตอบโจทย์มากเลย ซึ่งก็มีบางคนเนี่ยชื่นชอบกับการใช้งานแบบ two in one แบบนี้นะคะ เพราะเราอะสามารถซื้อหนึ่งทีรองรับทั้งมือถือ iPhone หรือจะเปลี่ยนบรรยากาศไปใช้บน Apple ที วี พี ซี ก็ได้ จอยอันเดียวสลับใช้ได้รวดเร็วและชิดกว่านั่นเอง แต่ในฝั่งของฟีเจอร์อะไรต่างๆ ก็ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้มีอะไรว้าวไปมากกว่านี้แล้ว เพราะรุ่นนี้ไม่ได้มีระบบสั่น ไม่มี gyro โปรแกรม FreshZ ลองต่อเข้ากับ SteelSeries จี จี ก็ไม่ได้มีขึ้นให้เชื่อมต่อ แล้วก็ไม่สามารถจะปรับแต่งใดๆได้อีก นอกจากนี้มีการไป test เรื่องของ polling rate latency ในโหมด Bluetooth มาจะรันอยู่ที่ประมาณ สิบ millisec ค่ะ นั่นแหละทุกคนก็เป็นจอยที่เน้นใช้งานชิลๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก แต่ว่าได้การใช้งานที่หลากหลายนั่นเอง หากใครสนใจราคาที่เปิดวางจำหน่ายในไทยอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีรับประกัน สอง ปีจากทางโซสโตนให้ด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากลองสามารถไปหาลองกันได้ตามงาน Commart บูธ SteelSeries ใหญ่มากๆ เข้าไปแวะลองกันได้เลยเต็มที่ หรือบางคนอยากไป test ดูว่าเฮ้ยมือถือเราจะใส่ได้ไหม อันนี้พี่ๆเขาแบบให้ลองได้เต็มที่จริงๆ หรือใครอยากสั่งผ่านช่องทางออนไลน์เฟซแปะพิกัดไปให้ผ่าน YouTube Shopping Tag มุมซ้ายล่างเรียบร้อยเช่นเดียวกัน และก่อนจะจบคลิปนี้ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ FreshZ กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย